เมื่อพี่เนทต้องปิดตาเพื่อหาว่าใครคือน้องไคโรตัวจริง น้องแมวสฟิงซ์สุดที่รักของพี่เนทซึ่งเอวามีแมวสฟิงซ์พันธุ์เดียวกับน้องไคโรมาหลอกพี่เนทถึงเจ็ดตัวค่ะ และในทุกรอบพี่เนทจะต้องตัดน้องแมวที่พี่เนทคิดว่าไม่ใช่น้องไคโรตัวจริงออก
อันนั้นไม่ใช่
มาดูกันว่าพี่เนทที่บอกว่ารักไคโรมากๆ รักมากกว่าเอวาแล้วมั้ง รักขนาดนี้จะหาน้องไคโรเจอไหม
กล้าพนันบริษัท MyMateNate ไปเลยว่าสีมันไม่ใช่เลยนะ
ก่อนดูคลิป อย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much พร้อมไหมคะคุณ MyMateNate ที่จะมาหาลูกชายสุดที่รักของคุณตัวจริง
พร้อมยังไงก็จับได้อยู่ดี
ใคร ใครคือไคโรตัวจริงพวกเต็งมั่นใจแค่ไหน เต็มร้อย
เก้าสิบ
นะ จะบอกว่าทุกคนคะหนูดูหลังหลังเวทีแล้วบอกเลยว่าทุกตัวเหมือนไคโรมาก แต่มาดูกันนะคะว่าพี่เนทจะรู้ไหมว่าใครคือไคโรตัวจริง เดี๋ยวไปเอาแมวก่อน นี่นะคะคือน้องไคโรตัวจริง มาดูกันว่าพี่เนทเนี่ยจะรู้ไหมว่า คนไหนคือลูกชายสุดที่รักของเขาตัวจริงนะคะ เดี๋ยวเอาเขาใส่ในกล่องก่อนดีกว่า Good boy. ที่นี่นะคะมีแมวทั้งหมด แปด ตัว
โอ้
แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแมวของพี่เนทจริงๆ
ง่ายเลยตัวที่ไม่มีขนคือแมวของพี่
ทุกตัวในนี้ไม่มีขน สฟิงซ์ไม่มีขนนี่เอามาแบบใกล้เคียงกับไคโรที่สุด
จริงเหรอ
ไม่ว่าจะตา
โอ้ย
ผิว หุ่นน้ำหนักนะคะ เหมือนไคโรมากๆหลายตัวเลย แล้วบอกเลยว่างานเนี้ยยากมากๆ เพราะหนูดูด้วยตาเปล่านะคะ ยังคิดว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็มาดูกันว่าพี่เนทจะรู้จริงไหม แต่มั่นใจว่าตัวเองจะผ่านถูกไหมคะ
จะเต็มที่
โอเค พร้อมไหมกับภารกิจแรก
พร้อม
ภารกิจแรกของคุณ MyMateNate นั่นเองนะคะ ก็คือการวางอาหารแมวนะคะ ไว้บนมือ นี่เป็นอาหารที่ไคโรชอบกินด้วยนะคะ เป็นอาหารประจำของไคโรอยู่แล้ว แล้วดูว่าจะมีตัวไหนกิน และพี่เนทจะจับสัมผัสอะไรเขาไม่ได้เลย แค่จะสัมผัสได้คือความรู้สึกการหายใจแล้วก็ลิ้นของเขา
โอ้โห
ก็ต้องใช้การสังเกตของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะวางให้หลายๆเม็ดหน่อย เพราะว่ามีหลายตัว โอเค
มา
นี่คือตัวที่หนึ่ง
จับได้ไหม
ไม่ได้ห้ามจับค่ะ ได้แค่สัมผัส โอเค เสร็จแล้วค่ะ ตัวที่หนึ่งไม่กินนะคะ
โอเค
อันนี้เบอร์ที่สอง นี่คือเบอร์ที่สองนะคะ กินไหม
ไม่กิน
เฮ้ยกิน
โอ้ขู่ด้วย
เบอร์ที่สามค่ะ โอเค
ไม่กิน
โอเค เรียบร้อยนะคะ เบอร์ที่สาม
ว้าวได้ไม่กี่วิยากอยู่นะ
เบอร์ที่สี่พร้อมไหมคะคุณนาธาน
พร้อม โอ้อันนี้เขียวดัง
โอ้
ตัวนี้เขียวดังเลยคล้ายๆไคโรนะ
ย
ยากมากครับทุกคนคือคุณจะรู้แมวตัวเองจะแค่เสียงหายใจไหมคือถ้าอุ้มแล้วก็ลูบอาจจะได้แต่นี่คือแค่เสียงหายใจอย่างเดียว
เบอร์ที่ห้า
ไคโรเองจ้า
เฮ้ยตัวนี้จับมือด้วย เออ
เบอร์ที่ห้าไม่กินค่ะโอ้เบอร์ที่ห้าไม่กินค่ะอันนี้เบอร์ที่หกนะคะ
หกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เบอร์ที่หก
ฮะพูดดิครับ อุ้ย
คนนี้ไม่กินผักออกนะคะ
ตัวนี้มีเสียงร้องด้วย
เบอร์ที่หกไม่กิน
เสียงร้องอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป๊ะกับไคโรนะเมื่อกี้อ่ะ
อันนี้นะคะเบอร์ที่เจ็ด
ตัวนี้รู้สึกหนัก
โอเคเบอร์ที่เจ็ดไม่กินนะคะ
เฮ้ยเมื่อกี้แค่รู้สึกไม่รู้ยังไม่ได้จับเองแต่รู้สึกน้ำหนักเท้าที่มันกดบนมือก็หนักอยู่นะไม่รู้มันหนักกว่าหรือเบากว่าน้องไคโร
และเบอร์ที่แปดนะคะตัวสุดท้ายค่ะ
โอเคสุดท้าย
โอเคหนึ่งสองสาม หมดเวลาเบอร์ที่แปดทั้งหมดหนึ่งถึงแปดต้องเลือกแล้วนะคะว่าจะตัดใครออกค่ะ
โอ้ รู้สึกว่าเบอร์ เบอร์สี่นะก็เสียง
อืม
เขียวด่างคล้ายๆไคโรแต่ไม่มั่นใจแต่ตัวที่มั่นใจว่าไม่ใช่มีเบอร์สองครับตัดออก
เพราะอะไรถึงตัดเบอร์สองออกคะขอเหตุผล
เพราะว่าเบอร์สองขู่แบบ
อ่ะ
ซึ่งตั้งแต่เลี้ยงไคโรมาเขาไม่เคยขู่เลยไม่ว่าจะแย่งอาหารหรือขยับอะไรก็ตามเขาไม่เคยขู่เพราะฉะนั้นผมตัดเบอร์สองออกครับ
เฮ้ยก็จริง โอเค ภารกิจที่สองนะคะคือพี่เนทจะมีโอกาสได้จับอุ้งเท้ามือของน้องทั้งสองข้าง
แค่เท้าเหรอ
แค่นั้นเลยห้ามจับส่วนอื่นนะคะได้แค่เท้า
โอ้แค่เท้าจะยากมาก
โอเคพร้อมที่จะ shake hand ไหมคะจับแค่มือ
นึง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  อยู่ไหน
จับแค่มือสองวิหนึ่งสองหมดเวลา
โอ้โห ขอสี่วิได้ไหมอันสอง
ไม่ได้ค่ะได้แค่สองวิ
สองมันมันไม่ทันสัมผัสเลยจริง
โอเคไม่งั้นให้สี่วิโอเคไหมคะ
ๆใช่ขอเวลามากกว่านั้นหน่อย
โอเคสี่วิในการจับมืออันนี้เบอร์ที่สามสี่วิในการจับมือ
อยู่ไหน
มือจับแค่มืออย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่
อันนั้นเบอร์อะไร
อันนี้เบอร์ที่สามนะคะ
เบอร์ที่สาม เมื่อกี้เบอร์ที่สามรู้สึกเท้ามันจะใหญ่ใหญ่กว่าหรือหนาแน่นกว่า
จริงเหรอรู้สึกสัมผัสได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แน่ใจ
อันนี้น้องเบอร์สี่นะคะ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่อย่าดม
ดมไม่ได้แบบยากอ้วนนั้นอันนั้นเท้าดูขนาดเท่าเท่าไคโรนะแต่นี่ก็มั่วไม่รู้จริงๆเลยจำได้แค่ว่าเบอร์สามมันใหญ่แค่นั้น
อันนี้เบอร์ห้าค่ะ
เออ ไอ้ตัวนี้เดินขยับขึ้นลงขึ้นลงอ้าว
ครบสี่วิแล้วค่ะ
เขารู้สึกเล็กรู้สึกเล็กไปนิดนึง
น้องเบอร์หกนะคะ
ฮะ เฮ้ย
อันต่อไปเบอร์ที่เจ็ดนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เบอร์อะไร
เบอร์ที่เจ็ดและนิ่งด้วยอ่ะ
เออ ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่ไคโรครับไม่เคยได้ยินไคโร เออ
โอเค เบอร์สุดท้ายเบอร์แปดค่ะ
เฮ้ยนี่รู้สึกเหมือนนะ เขาดูเขา เฮ้ยนี่เหมือนมากเฮ้ยแบบใกล้ใกล้เคียงมากอันนี้ตัดออกได้ไหมครับ
ตัดออกได้เลยค่ะ ตอนนี้หนึ่งตัวค่ะ คุณไมเมทเนสจะตัดสินตัวไหนไม่ใช่ไคโลในรอบนี้
เบอร์เจ็ดนะครับอันที่คู
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
อันนั้นแหละร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัดเบอร์เจ็ดออกถูกหรือไม่
ใช่ใครเราไม่ขู่พี่หรอกเขารัก
โอเคค่ะ เบอร์เจ็ดกลับไปสู่วงมรณะได้ค่ะ
ใครเรารักพี่เนทอยู่แล้วไม่ทำมั้ง
ตอนนี้นะคะมีน้องแมวตัวหนึ่งอึราดนะคะอึในกล่องเลย
จริงเหรอ
ทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าแมวเป็นสัตว์ที่เขาจะเก็บจนถึงที่สุด เขาจะอึแค่ในกระบะทรายตัวเองเท่านั้น แต่อันนี้คือทนไม่ไหวแล้ว อย่าอย่า no เขาเล่นกับอึตัวเองแล้ว จากเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ ที่มีนักแสดงน้องแมวเบอร์ห้านะคะ ได้อึราดไปนะคะ เราก็เลยให้น้องนะคะ ไปทำความสะอาดตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยกลับมา แต่เราจะกลับมากันที่ภารกิจที่สามกันเลยนะคะภารกิจที่สามก็คือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าแมวชอบของเล่นนี้มาก เดี๋ยวนี้ก็รู้ชอบเล่นกับไคโรลองจับค่ะว่าคืออะไร เห็นไหม
เอ อใครเราชอบวันนี้มาก
ชอบมาก เราจะมาให้ดูทีละเบอร์เลยว่าแต่ละตัวจะมีจังหวะเล่นยังไงบ้าง
ได้
โดยที่ต้องฟังจากเสียงแล้วกันที่เขาตะปบขาเดดีหรืออะไรแบบนี้
โอ้โห โอเคมาก
โอเคไหมเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาไปแล้วค่ะเขาเข้าไปแล้วค่ะ เบอร์ที่หนึ่งนะคะ เข้าไปเล่นแล้ว ไม่เล่น
เฮ้ยไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่น เบอร์หนึ่งไม่เล่นนะคะ เราจะมาต่อกันที่เบอร์สามเลยนะคะ เบอร์สาม เฮ้ย เบอร์สามวิ่งหนีไปแล้ว น้องคนต่อไปนะคะ เบอร์สี่ค่ะ มาดู เห็นไหม เห็นของเล่นไหม เออ
เฮ้ย
เอ้ย เล่นอยู่
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์สี่ เล่นอยู่แล้วก็เดินหนีไปแล้ว เบอร์ห้านะคะ เดี๋ยวจะย้อนมาเพราะเบอร์ห้ากำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่ เบอร์หก ดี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  เฮ้ย เฮ้ย เบอร์หกเห็นของเล่นไหม เบอร์หกย่องหนีนะคะ ไม่ได้เดินตัวอื่นเดินตัวนี้ย่อง
อ้าว
<laughs> เบอร์ต่อไปนะคะ เบอร์แปดค่ะ งอม รู้สึกไหมว่าเบอร์แปดกำลังกระโดดแล้วทำอย่างเงี้ยแล้วตะปบแบบปึ๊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 บ
ยังไม่รู้สึก
เพราะเขาไม่ได้ทำไงคะเขาหนีไปแล้วค่ะเขาคลานหนีไปแล้วค่ะ
อ่า ทุกตัวหนี
ใช่
โอ้อันนี้จะตัดสินใจยากเหลือแค่เบอร์ห้า
คราวนี้ คราวนี้เราจะวนกลับมาที่เบอร์ห้านะคะแล้วมาดูกันว่าเบอร์ห้าจะเล่นไหมเบอร์ห้าวิ่งหนีตอนนี้กำลังตามจับเบอร์ห้าอยู่
เออในกลองวิ่งหนีนี่ฟังเหมือนลูกชายพี่ฮะ
แล้วดูตัวนี้ดูข้างหลังกำลังตีรุนแรงมากอุ้ยเปิดแล้วเขาฉลาดกันมากเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้ามันแหกออกจากห้องอันนั้นก็ฟังเหมือนลูกชาย
ใช่เนี่ย
อันนั้นเบอร์อะไรเบอร์อะไรหลุด
เบอร์หกอันนี้นะคะคือเบอร์ห้าที่อึล่าไปอย่างเยอะนะคะ
มาโอเค
พร้อมหนึ่งสองห้าเฮ้ยเล่นอ่ะ
นะ
กระดิกหางอยู่เอออย่า
เฮ้ยเฮ้ยมีเล่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ตัวเดียวตัวเดียวที่เล่น
ใช่ในทั้งหมดหมดเวลา
เฮ้ยเฮ้ยจากหกตัวนะที่เขาเล่นคือทำให้คิดว่าอาจจะไคโรได้
เพราะว่า
เพราะเขายังเขายังหนุ่มเขายังเด็กๆเลยเขาก็ขี้เล่น
อ๋อ
แสดงว่าอันอื่นที่เอามาอาจจะโตแล้วแล้วก็แบบเฉยเมย
ใช่ด้วย
เป็นไปได้เพราะไคโรเขาดื้อแต่ว่าพอดูตัวหกเปิดประตูแบบแหกออกอันนั้นก็น่าน่าสนใจด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกตัดออกตัวหนึ่งแล้วค่ะคุณจะเลือกตัดออกเลขไหนคะ
เก็บไว้ห้ากับหกสองตัวนั้นน่าสนใจพี่ตัดออกเบอร์หนึ่ง
ตัดออกเบอร์หนึ่งเหตุผลเพราะ
เพราะว่าได้ได้สัมผัสเขาแป๊บเดียวเองและเขารู้สึกตัวแน่นกว่าแบบเหมือนมีกล้ามหรือมีพุงไม่ไม่รู้เขาตัวใหญ่กว่าแต่รู้สึกเขาเขาแน่นกว่าน้องไคโร
โอ้โหแสดงว่าพี่เนทเนี่ยรู้แมวของตัวเองอย่างละเอียดแล้วรู้จริงๆนะคะทุกคนภารกิจที่สี่นะคะคือภารกิจดมกลิ่นแมวนั่นเองค่ะ
อู้จะดมไม่เอาดมตูดนะ
แล้วแต่ดวงว่าเขาจะหันฝั่งไหนให้หรือจะแค่เฉยๆ
พี่จะอุ้มไหมหรือหนู
ไม่ได้ห้ามอุ้มดมได้อย่างเดียวนะคะพร้อมไหมคะที่จะดมกลิ่นน้องแมวเริ่มจากตัวแรกนะคะเบอร์สามค่ะ
โอ้โห ปัญหาคือน้องไคโรไม่ได้อาบน้ำน่าจะวันสามสี่วันคือก่อนผมเลี้ยงผมไม่รู้เหมือนกันเหตุผลที่เอามาเพราะเขาไม่มีขนมันจะไม่เลอะเสื้อเลอะบ้านแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้รู้ก่อนคือผิวหนังมันจะมันมากแล้วถ้าว่าไม่ได้อาบน้ำแบบทุกอาทิตย์หรืออาทิตย์ละสองสามครั้งเลยคือตัวมันมันจะทำให้โซฟาหรือที่นอนหรือที่ต่างๆเป็นสีดำสีน้ำตาลเพราะฉะนั้นน้องสฟิงซ์มันต้องอาบน้ำบ่อยๆเลยครับไม่ใช่
เป็นสีน้ำตาล ใช่
ไม่คือเขามีผิวอ่อนมาก
โอเคค่ะพร้อมดมไหมคะ
พร้อม
อ่ะให้ให้สามวิห้ามจับค่ะดมได้อย่างเดียว
อ่าห้ามจับ
หนึ่งสองห้ามดม
ที่ไหนที่ไหน
หนึ่งสองสามโอ้ยดมอะไรจริงจังขนาดนั้นน่ากินเข้าไปเลยไหมอะ
ไม่มีกลิ่นตัวนี้ไม่มีกลิ่นเลยอันนี้เบอร์อะไร
เบอร์สามค่ะ
โอเค
จำกลิ่นไว้นะคะดูสูดเข้าไปแล้วกลืนลงไป เบอร์ต่อไปนะคะ
มาดิอันนี้เบอร์อะไร
น้องเบอร์สี่ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ เอาแมวมา อันนั้นไม่ใช่โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ที่ไหน เออโอเค
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเหรอ
สีไม่ค่อยไม่ค่อยมีกลิ่นแต่ว่าผิวสัมผัสมันก็รู้สึกคล้ายๆไคโรนะเบอร์สี่
โอเคเบอร์ที่ห้าคือเบอร์ที่เพิ่งอือราดไปอย่างเยอะเต็มกล่องนะคะ
เดี๋ยวจะสูดให้ลึกๆเลย
เบอร์ห้า
ไหน ไหน ไม่ใช่แล้ว มา
โอเคโอเค
ไหนไหน
กัดทำไมเขาให้ดมไม่ได้กัด
อืม
คุณคิดว่าคุณเป็นแมวเหรอคะคุณนาธาน
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้กินดี
กินดีโอเคอันนี้เบอร์ที่หกค่ะ
ฮะ
หมดเวลาน้องไม่อยากให้ดมเยอะ
ตัวนี้ตัวนี้
น้องต้องการ privacy
นี่อะไรหนังรู้สึกหนังนะไม่ใช่กลิ่นแต่หนังมันรู้สึกตึงๆเลยมันไม่ใช่ไคโรรู้สึกว่าไอ้ผิวของไคโรมันจะนิ่มกว่า
จริงเหรอ
เออ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเบอร์ต่อไปนะคะเบอร์สุดท้ายนะคะ
ดีมาก
เบอร์แปด
เฮ้ย
เอ้ยจะกัดเขาทำไมอ่ะ
ตัวนี้ใกล้เคียงกับไคโรมากเลยเบอร์แปด
โอ้ไม่เป็นไร โดนกัด
ปกติชอบกัดไคโรครับจะจะจะก่อนนี้ แล้วก็กัดเมื่อไหร่ที่กับกัดเน้นเน้นก็จะกัดกลับ
เพื่อให้ดูว่า
กูเคยจะเอาของนะเว้ย
โอเคหมดไปแล้วนะคะกับภารกิจที่สี่คุณจะต้องตัดออกหนึ่งตัวค่ะตัวไหนที่คิดว่าไม่ใช่ไคโรอย่างแน่นอน
สามอันที่ไม่แน่คือสี่ห้ากับแปดอันนั้นคือหนังนิ่ม แล้วก็ไม่มีตัวไหนมีกลิ่นเลยนะครับมันไม่เหมือนสับผมแล้วก็มันมีกลิ่นของค้างไว้นะทุกตัวมันมีกลิ่นเหมือนเหมือนแมวสฟิงซ์เลยครับแต่ถ้าพูดถึงผิวที่สัมผัสกับจมูกกับหนวดคือใกล้เคียงคือสี่ห้ากับแปดไม่ใช่คือสามกับหกแน่นอนแต่พี่จะตัดหกออก
เพราะว่า
เพราะว่ามันร้องด้วยและเสียงมัน
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเบอร์หกถูกตัดออกค่ะบ๊ายบายค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะคือการเอาอุ้งเท้าน้องแมวนะคะมาสแตมป์บน Play-Doh ที่เรามีอยู่ตรงนี้เราจะให้ดูรูปให้เดี๋ยวดูรูปว่าคิดว่าอันไหนเป็นอุ้งเท้าของน้องไคโล อันนี้นะคะพี่เนยสามารถเปิดตาได้แต่จะได้เห็นแค่นี้เลยนะคะ
เปิดได้เหรอ
เปิดได้เลยแต่ว่ามองได้แค่ทางตรงเท่านั้นทางโกง
โอ้แบบนี้โคตรสว่างเลย
เริ่มจากเบอร์แรกก่อนนะคะเบอร์แรกคือเบอร์สาม
โอ้
เริ่มเบอร์สาม
แล้วจะใบรู้อะไรด้วยเหรอมาอันต่อไป
โอเคเบอร์สามอันต่อไปนะคะเบอร์สี่ค่ะ
แล้วมีอะไรขาวๆติดเท้าตัวนี้
โอเค อันต่อไปนะคะ เบอร์ห้าค่ะ นี่ค่ะ
เอออันนี้ก็ลึกๆแล้วดูเหมือนว่ามันมันดื้อแล้วมันมันมีรอยเล็บด้วย
รู้ด้วยอะว่าดื้อจากการดูแค่ดินน้ำมัน
ก็ก็มันไม่เหมือนอีกสองอันไง
อันต่อไปนะคะ คือน้องเบอร์แปดค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยนี่ก็ดูดื้อเหมือนกันดูแบบกดมาหลายรอบแล้ว
จากที่ดูแค่นี้พี่เนทจะตัดตัวไหนออก
เบอร์สามครับ
เหตุผลเพราะว่า
อันนี้ไม่เกี่ยวรอบนี้รอบนี้ไอ้รอยเท้าไม่ช่วย
เออ
แต่พี่ยังยังมั่นใจสี่ห้ากับแปดคือจากสัมผัสไอ้จมูกมันมันรู้สึกสามอันนั้นคือใกล้เคียงกันหมด
เออ เอาเบอร์สามออกใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ แน่ใจนะ
แน่ใจ
โอเค เอาเบอร์สามออกค่ะ คุณไม่ได้ไปต่อค่ะ
ออกไปไกลๆ
และแล้วนะคะ เราก็มาถึงภารกิจสุดท้าย
ไคโรยังอยู่ไหม
ไม่รู้นะคะว่าไคโรยังอยู่ไหมอ่ะแต่คิดว่าไคโรอยู่ไหมในใจ
อ่า ค่อนข้างมั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั่นใจว่าไคโรยังอยู่
สี่ไม่แน่ใจแต่ห้ากับแปดคือมันใกล้ใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงมากใช่ไหมคะ
เออ
ภารกิจนี้นะคะเป็นอะไรที่ไคโลเกลียดที่สุดในชีวิตนั่นก็คือ
ใส่เสื้อผ้า
ใช่ค่ะไคโลจะร้องจะ
แต่เขาไม่ได้เกลียดขนาดนั้นหรอก ตอนแรกๆเขาเกลียดแต่ตอนนี้เขาชินแล้วเขาก็ใส่เสื้อผ้าทุกวัน
ใช่พยายามฝึกแล้วก็แม่บ้านที่บ้านพี่เนทก็พยายามฝึกน้องด้วยนะคะ เราก็มีชุดให้น้องนะคะ นี่เป็นชุดแขนยาวสีดำที่ซื้อจากเซี่ยงไฮ้ที่แดดดี้ชอบใช่
เฮ้ยนี่คือสตีฟจ็อบส์
โอเค พร้อมไหมคะที่จะน้องๆทุกตัวใส่เสื้อผ้า
พร้อม
จะมีเวลาทั้งหมดหนึ่งนาทีนะคะ ในการใส่เสื้อผ้า ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้หรืออะไรก็ตาม ก็ถือว่าหมดเวลาก็คือได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ
ได้
พร้อมไหมคะใส่ชุดให้เบอร์สี่หนึ่งนาที
เบอร์สี่
จัดเวลา
บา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 ไม่ต้อง
มีเวลาหนึ่งนาที
โว้ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ไคโรล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
หางมันสั้นเกินไปและและตัวหนามากตัวนี้หนามากครับหางคือเป็นเป็นกล้ามใหญ่เลยของน้องไคโรมันจะเรียวและยาวมากใส่เสื้อแบบมองไม่เห็นก็ยากนะ
เหลือเวลาอีกสิบวินาทียังไม่เริ่มใส่เลย
ขอแค่จับก่อนขอแค่จับก่อน
อันนี้โกงอ่ะดีภารกิจคือต้องใส่เสื้อให้ได้นั่นยูก็รู้ดิ
โอเคโอเคมามามา
ตัวต่อไปทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ตัวต่อไปภารกิจคือต้องใส่เสื้อ หมดเวลา
อ้าวยังไม่ได้ใส่
ถ้าทำภารกิจใส่เสื้อไม่เสร็จเราจะไม่ให้พี่เนทตัดตัวที่อยากให้ตัดออกหนูจะเป็นคนตัดเอง
อ้าว
ใช่ ภารกิจคือต้องใส่เสื้อให้เสร็จ
มาเอามา
โอเค เบอร์ต่อไปนะคะ เบอร์ที่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สามมองมาบนตักพี่เนทเลยค่ะ
แป๊บนึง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 อยู่ไหนอยู่ไหนโอเคโอเค
อย่าดม ใส่เสื้อ
โอเค ตัวนี้น่ารักมาโอ้ไม่เป็นไรครับลูกโอ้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 
ใส่ให้ได้นะคะ ภารกิจ ภารกิจของเราคือต้องใส่เสื้อให้ได้
เออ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 มันไม่
หนูช่วย เพราะว่าไม่งั้นไม่เสร็จแน่
อ่า เออเออเออ แล้วนึง เฮ้ยจะจับหางแล้วเมื่อกี้จับหางได้แล้วตัวตัวนี้ตัวนี้
ไปแล้ว
หางยาวนะไม่เหมือนอันแรกไม่เหมือนชาวบ้าน
นี่ค่ะใส่เสื้อให้ได้ค่ะโอเคต่อให้หมดเวลาก็ต้องใส่เสื้อให้ได้
อ้าว หัวอยู่ไหน
หัว
โอ้โหยอมแพ้เหอะ ตัวนี้ดื้อไม่เอา
โอเคเบอร์ห้านะคะหมดเวลาค่ะใส่เสื้อได้เท่านี้นะคะนี่ <laughs> ได้แต่หัวเบอร์แปดค่ะ
อันนี้ก็หัวหรือตูด
นี่คือหัว
โอเค
หัวอยู่นี่
โอเคโอเคได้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  โอ้โอ้ยตัวนี้ นิ่งมากเหมือนไคโร และเขาก็นิ่งด้วยเฮ้ยมีความเป็นไปได้สูงนี่เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์แปดนะคะต้องใส่ชุดให้ได้นะคะ
หัว เฮ้ย นิ่งมากมานี่ เฮ้ยดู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 ใส่ได้ด้วย
โอ้ น่ารัก
แขนฝั่งนี้
ตัวนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดเพียงแค่สี่สิบแปดวินาทีเท่านั้นค่ะทุกคน
แป๊บนึง มันเหลือแค่หางก่อนหางก่อน เฮ้ย หางก็ถูกขนาดนะแต่แต่ปลายหางคือแข็งๆเลยไม่แน่ใจนี่แต่ตัวนี้ดูดู ชอบไหมเขาหลับตาไหมบอกอันนี้ห้ามโกหกนะถ้าถ้าจูบเขาหลับไหม
เขาหลับเออโอเคเอาใหม่ หลับ
หลับใช่ไหม
หลับทุกรอบเลย
ตัวนี้ก็
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับภารกิจสุดท้ายนะคะถึงเวลาที่พี่เนทจะต้องตัดออกนะคะสองตัวแล้วเหลือเพียงแค่เลขเดียวสี่ ห้าหรือแปดใครคือไคโรตัวจริง
ตัวที่ไม่ใช่แน่นอนเบอร์สี่หนาแน่นกว่าห้างสั้น
เออ
ไม่เหมือนไคโร
เออ
ก็คือตัดซีออกนะตัดซีออกไปเลย
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราเหลือแค่ห้ากับแปดเพราะว่าห้าดื้อ และไคโรก็ดื้อแต่แปดพออุ้มแล้วก็จูบคอเขาก็นิ่งแล้วก็หลับตาก็เหมือนไคโรพอจับหางทั้งสองตัว หางเบอร์ห้าคือคือใช่หางเบอร์แปดอันนี้ไม่เคยเจอไคโรทำก็เลยคิดว่าอันนี้คือจุดที่ที่ทำให้ตัดสินใจคือเบอร์แปดเก็บหางแบบเก็บเลยซึ่งพี่ไม่เคยเจอไคโรทำแบบนั้นแล้วก็จับตรงปลายหางมันจะแข็งแข็งเลยเลยรู้สึกว่าไคโรเขาชอบกัดหางตัวเองเขาจะเล่นกับหางตัวเองตลอดเพราะมันหางยาวมากแล้วมันจะนิ่มต้องตัดสินใจเพียงแค่เพราะหางนะเนจะเลือกเบอร์ห้าคือน้องไคโรตัวจริง เบอร์ห้า
ถ้าเกิดว่าพี่เนทตอบถูกนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง mymatenate แล้วก็ช่อง SUNFLOWAVA ด้วย
สี่คือล้านเปอร์เซ็นต์ฟังธงเลยแบบกล้ากล้าพนันบริษัทมาไม่เน้นไปเลยว่าสี่มันไม่ใช่เลยนะ
แล้วถ้าเกิดว่าผิดจะให้ใครอ่ะพูดเลยพูดก่อนจะได้มีหลักฐานในคลิปเพราะพนันไปแล้ว
เดี๋ยวให้ให้คุณนาธานบอลลิงก็ได้ครับ
ก็คนเดียวกัน
ก็นั่นแหละตอนนี้พี่ก็ไม่เป็นเน็ตแต่นาธานบอลลิงก็คือเน็ตเออ
โอเคเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าคือเบอร์ห้าถูกหรือไม่
ถูกครับเบอร์ห้า
โอเคงั้นเดี๋ยวดินั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอาเบอร์ห้ามาให้นะ
โอเค ตามมาก
โอเค เบอร์ห้า
เบอร์แปดชัด ๆ
คุณคือไคโรของ MyMateNate ตัวจริงหรือไม่ เปิดตาดูเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอดีทายผิด
ขอจับหน่อยเฮ้ยแต่อันนี้
ลองจุ๊บลองจุ๊บแบบที่ทำสิเขาหลับตาสิคะ
อันนี้ก็เบอร์แปดดูโอเคอันนี้เบอร์แปดใช่ไหมหนูลองดีไหมใช่ไหมโอ
อ๋อแต่เขาน่ารัก
้ ห่างเห็นไหมนี่ที่พูดถึงนะ
เออทำไมเขาชอบทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรคะ มีเหตุผลไหม
คือคือกลัวหรือไม่ชิน
ตอนเด็กเขาโดนประตูหนีบหาง
โอ้
ใช่
หางเขาเลยหัก
ใช่คือคือตรงนี้ตรงนี้คือเหมือนไคโรมา
รู้ทุกอย่างจริงๆ
ใช่โอเคมาก
ตอนจบยินดีด้วยพี่เนททายถูก
นะ
นี่
อ้าวทำไมเขาอยู่ในกองเบอร์แปด
ก็เราเปลี่ยนไง
อันนี้เบอร์ห้าไหม
อันนี้เบอร์ห้าที่เอลล่าน่ะ
นี่ อ่า
มีอะไรอยากคุยกับลูกบ้างคะที่ทำภารกิจสำเร็จ
ดีมากครับเป็นตัวพระเอกเลยครับขี้ให้มันเป็นเป็นจุดเด่นนี่ดูชอบ
อ่ะทำท่า
อืมชอบชอบสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างกันอ่ะจริงๆ
เออเพราะอะไรคะเพราะอะไรอ่ะ
คือหางนั่นแหละหางมันจับหางเบอร์แปด
อ๋อเพราะว่าน้องเอาหางเข้าไปในก้นหนู
มันจำได้คือคงไคโรยาวมากคงไคโรยาวมากเลย
ยินดีด้วยนะคะพี่เนทคุณทำภารกิจสำเร็จกับตามหาให้ไคโรตัวจริ
เฮ้ย เจอด้วยตอนแรกไม่คิดว่าจะทำได้
ง เอาไปเลย ถ้าอยากให้แนะนำได้ไหมคะสำหรับใครที่สนใจอยากเลี้ยงสฟิงซ์เนี่ยควรดูอะไรบ้างเราต้องมีอะไรบ้างคะหมายถึงแบบควรดูอะไรบ้างในการที่จะเลี้ยงสฟิงซ์ตรงแบบลักษณะนิสัยเขาต่างจากแมวอื่น
เขาจะดื้อค่ะ เขาจะเป็นแมวที่ energy เยอะ
เยอะ
เออจริงมาก
เยอะมาก แล้วก็
มาก
แล้วเราต้องมีเวลาดูแลเขา
อืม
อ่า ประมาณนั้น แล้วก็นิสัยเขาจะเหมือนแบบลิงผสมหมา
จริง
จะไม่เหมือน
<laughs>
จริงอธิบายได้ดีใช่ไม่เหมือนแมวเขาไม่ได้เป็นแมวที่แบบจะไปจากเราไม่ยุ่งด้วยเขาจะเหมือนอยากเล่นด้วยตลอดเวลาจะมีความเหมือนหมามาก
แมวทั่วไปเออประมาณนั้น ใช่ ก็คือจะบอกว่าคนอื่นที่เวลาจะเลี้ยงก็คือข้อดีของเขาคือจะติดคน
มาก
ใช่ ผมผมนั่งบนโซฟาเมื่อไรก็ได้ไม่ว่าปุ๊บจากที่ไหนก็ได้ในบ้านเขาวิ่งมาแล้วก็ขึ้น
มาก ใช่
ใช
บนตัวเลยค่รับ
แต่แต่ข้อเสียของสฟิงซ์ก็คือติดคน
อ่
ใช่
เพราะว่าบางทีเราจะทำอะไรอ่ะทำไม่ได้เลย
า
เพราะว่าเขาจะแบบ
ต้องอยู่ด้วยตลอด
ต้องอยู่ด้วยตลอดเวลา skinship คนตลอดเวลา
ใช่หรือว่าตอนที่บางทีตอนนั้นที่พี่เนทอยู่บนรถแล้วแค่ลงไปเซเว่นไคโรก็ร้องไม่หยุดเลยค่ะร้อ่งจนกว่าจะขึ้นมาบนรถ
ใช เขาติดแล้วเขาจะรู้จักชื่อเขาจำเจ้าของได้
เออใช่
เขาจะเหมือนหมา เหมือนหมาไซบีเรียน
แล้วก็ไม่มีขนด้วย
น่ารัก
ไม่มีขน
ก็คือเหมาะกับคนที่แพ้ภูมิเป็นภูมิแพ้ด้วยหรือว่ากลัวเรื่องขนเรื่องความอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เหมือนกันแล้วอยากให้แนะนำได้ไหมคะว่าฟาร์มของพี่ชื่อว่าอะไรบ้างแล้วมีสฟิงค์อะไรให้เลือกบ้างคะ
เป็นภูมิแพ้ ใช่ ใช่ ก็จะมีเป็นสฟิงค์ที่เป็นขายาวหูตั้ง
อ๋อ น่ารั
ขาสั้น แล้วก็จะเป็นแบบพวกที่เป็นหูพลิก แล้วก็จะมีหูพลิกขาสั้นที่เรียกว่าเดอะเวล
โอ้มีแบบเลย มันมีทุกแบบเลย
ใช่แต่ว่าตอนตัวนั้นท้องอยู่ก็เลยไม่ได้พามา
อ่า
อ๋อ ตอนนั้นท้องอยู่
ใช่
ก็คือมีทุกแบบเลย ก็ใครที่สนใจนะคะ
ใช่
ก็อย่างที่บอกสามารถไปติดตามมีช่องทางไหนให้ติดตามบ้างเหรอคะ
นะ ก็ติดตามได้ที่โรงพยาบาลสัตว์บ้านสีขาวหรือว่า Facebook Spring Healthy Cattery ค่ะ
โอ้แล้วก็ตอนนี้มีน้องคนหนึ่งที่ว่างอยู่ด้วยนะคะ
ใช่
อ่านี่ตัวนี้โอ้
อ๋อ
ใช
โห
ตัวนี้นะคะยัง่ไม่มีเจ้าของนะคะทุกคน แล้วก็ได้แชมป์ด้วยนะคะตอน
ใช่อันนี้
นี่แหละน้องไคโร
นี้
อันนี้ย้ายบ้านพร้อมตำแหน่งแชมป์
นี่ ย้ายบ้านพร้อมตำแหน่ง
โอ้โหดูเป็นแฝดเลย
ดูดิ ใครที่อยากได้แมวที่เหมือนไคโรมากที่สุดตอนนี้นะคะ
สฟิงค์ชอบเลี้ยงแบบนี้
บอกเลยว่ายังว่างอยู่สามารถเข้าไปกดติดตามเพจได้เลยพร้อมแชมป์ด้วย
พร้อมพร้อมแชมป์ด้วยนะครับ
พร้อมตำแหน่งแชมป์
นะคะไม่ได้หาได้ง่ายๆ แล้วก็ฟาร์มดีคุณภาพดีสะอาด แล้วก็ที่แบบความรู้แน่น แบบเลี้ยงน้องดีแน่นอนนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับวันนี้ยินดีกับพี่เนทด้วยนะคะ ที่หาไคโรตัวจริง แล้วก็อย่าลืมใครที่สนใจน้องสฟิงค์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ฟาร์มที่เราเลือกสำคัญมากๆ เราต้องเลือกฟาร์มที่ใส่ใจน้องนะคะ แล้วก็คุณภาพของฟาร์มก็สำคัญมากๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ฟาร์มชื่อว่าฟาร์มอะไรนะ
สฟิงค์ Healthy Cattery ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนตอนนี้ขอตัวไปก่อน อยากดูคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ I love you big much บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ช่วง เอวา Share Time ปิ๊งปิ๊ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณเริ่มที่จะเป็นผู้ให้ คุณก็จะเป็นคนยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่นๆได้ I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ